นินจาเป็นไงสบายดีป่ะ
สวัสดีครับท่าน
จัดมินิคอนเสิร์ตอะเมื่อคืน ไหนร้องให้ฟังดิร้องเพลงอะไรนะ เอาเพลงที่เขา
ท่าน
แฟนคลับชอบมากที่สุดเลยเอาเร็วอยู่เวลาอยู่300 เมตรเอา
คนเยอะครับท่าน
เยอะยังไงอยู่ในไลฟ์มันไม่เยอะกว่านี้เหรอ ฮะ
เราไม่เห็นไงครับท่าน
ผมไม่เห็นมองคนอื่นเลยผมก็มองฟ้ามองอะไรไปเอาไหนร้องให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อครับ ท่านอยากฟังเพลงอะไรฮะ
เพลงเอามึงอย่าเลือกมากเลยเอาเลยเวลามีอยู่แค่นี้แล้วเอา
อ่า
นี่ทำไมเข้าบ้านเลย
มึง
อ้าวไม่ต้องร้องละหมดเวลาแล้วนาทีทองผ่านไปแล้ว
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกปราสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจนั้นรักเธอ
โอเคเก่งมาก อันนี้มอบให้นินจานะ
ขอบคุณครับท่าน
ผู้พิเศษเราเจอมากี่ปีวะเนี่ย
ก็
ตั้งแต่หาเสียงเนาะ
ครับท่าน
ไป2 ปีมานะปีครึ่งนะ
ตั้งแต่ รับรองรอรับรองครับท่าน
อ๋อ ก็เจอก่อนไหมตอนหาเสียงเจอไหมหรือว่าตอนที่เลือกตั้งแล้ว
ไปตอนที่
อ๋อที่มี
ไปบ้านล้างครับท่าน
เอาตกใจเลยเนี่ย
นักข่าวครับ
เจ้าที่ออกมา
ท่านค้างไว้หน่อยครับ
แล้วก็มีรถขยะ
LIVEREAL ครับ
นะ
ช่อง LIVEREAL ครับเพราะว่า
ต้องไงนะ
LIVEREAL ครับ
LIVEREAL ให้ใครดู LIVEREAL
<laughs> นี่ในช่องครับ
สวัสดีครับผู้ชม
ครับท่าน
ยังกลัวเลยตอนแรกเอ้ยไอ้นี่มันใครวะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังกลัวเอ้ยนี่ใครเป็นโจรหรือเป็นคนธรรมดาวะ มันมาแบบปิดหน้าปิดตาไง มันไม่เจอที่เอกมัยตี 2อะไปดูรถขยะ
ครับ
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาเอ๊ะเป็นใครวะ เฮ้ยมาไงเนี่ยนินจา มึงมาตามกูทำไมเนี่ย มาทำไมเช้าๆเนี่ย